มาเชนะลุงชาดาในตีปลาไพร ตามมาลุงเชื่ออะไรที่บุกไพรซาด พร้อมนู่หน่อยน่ารักและผักซากัน ที่มาพบกุมารในที่ไพร สวัสดีครับลุงลุงชื่ออะไรเหรอ อ๋อหวัดดีครับผมชื่อสมอครับ หลานชื่ออะไรมาจากไหนอะหลาน ก็ผมชื่อคันชิตครับอ๋อคันชิตใช่ มาจากไหนหลาน ผมได้เดินทางมาจากนครธรรมมงคล แล้วคนนั้นชื่ออะไรจ๊ะลุงคนนี้หลานสาวผมชื่ออโนชาครับ อโนชาเหรอครับ ไปยิงเดินนะแกยิงเดิน ไม่รู้ว่าใจคนไปไหนแล้วเราว่าแต่ว่านั่งเรือกันอยู่ ด้วยกระทั่งมาถึงแล้วถึงบ้านผมรุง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  รำคาญดับครึ่งครึ่งครึ่งไปตองเกินเขา สวัสดีพี่น้องบรรดาที่ได้มาจะน้องความจำดงจงรักใน เกียรติคุณ ไอ้เรยเสียง ก็ให้การุณกับผมมัง ที่ได้ใน สมิงตามหูต้น ไอ้เรย มาแต่ไหนว่าเรยกันละเบา ก็พระพรได้มาปกพระตีโรโรด คุณยาลงโทษได้ผมได้เสียในแป้นการนานจบ ไอ้เรย ผมจะขอกราบเคารพ ในพระบรมสารีริกพระพุทธรูป ได้เป็นจอมโจกมิงบุรีจะลืม เจิมหน้ารถ ประกาศได้หมด ในรายการที่บริหารงาน วันมาฆบูชา ด้วยผมนี่ได้ ขอแสดงไมตรีจิต ต่อคณะที่ได้มาโทษติน เฮ้ย ก็นิยมยินให้มันตึงในแดน อาเกวนเฮ้ยพุงปลา อะไร โอ้ไม่รู้ที่เขาเล่นนั่งให้กว้าง ค่อยแกไม่รู้ แก้วคุยกับเขาก่อนสิ คุณไปว่าอย่างนั้นเขาไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ปลื้อครับปลื้ออืม ให้พี่นี่บ้าแต่เรื่องนั้นเลย ก็เขาถามก็เขาถามไม่ดีทั้งนี้ถามเป็นกลอนก็ได้ถามว่าคุณนี่คือใครมาแต่ไหนครับ ที่ได้มาพบปะกับพวกผม ผมขอผูกสนิทเป็นมิตรชมได้รื่นรมต่อไป ในอดีตการ ผมนี่คือนายทองลูกแม่ถูท่านกรูเด็ดขาดเป็นมาท่าน อยู่บ้านดอนซี่ตำโซก แล้วมาเดินนานตัวของชาติรายลูกเมีย ไม่เคยมีพอหรือแม่เป็นตายวายชีวิตแต่ปลดติดปลดเปลืองไปเมืองพี่ให้เรียกเป็นกลอนตั้งเพ ผมนายตีแก้วเป็นลูกของปากก้าวลานลุงคลุก ไอ้นั่นควังไม่ตกที่เดียว ก็อย่าไป พูดกับเขาเป็นกลอนเขาไม่รู้เรื่องหรอกถามก็ดูนี่ถามก็ตรงไปตรงมาพูดกันมาอย่างนี้ เขาจะรู้ความยังไงไม่ทราบเขาจะรู้ความกลอนหรือไม่นี่ทีนี้คุณก็ว่าไม่ลงกลอนซะด้วยแล้วก็จะรู้ความยังไงอ่ะ อ๋อแลกกันเลยครับพูดกันดีกว่า วัดดีครับเจนเจอแล้วนะบ่าวเออเจ้าพนันทราบอกวังตูสักอี ไอ้นี่หน่อยห้อยพุ่งปลามั้ง ในพระบรมโลกนาถมั้งไม่รู้ไอ้เลย ผมเจอสมอกันครับอ๋อจามอ ต้นเจอชามอนั่นเลยครับเบาเจอไรอะเบา ผมเจอชี้แก้วนี่น้องกันจิตนุ่ยตอง สามคนเรามากัน เออว่าต้องคนกับคนหนึ่งก็ได้ ไอ้นั้นฉันรู้ฟังแหละ กานีนี่เดินไปหน้าว่าวะ ผมมาจากบ้านกันนี่ร้านนี้ร้านสาวผมเชื่อนูชา ร้านเจ้าเดินนั่นเลยครับร้านสาวผมผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆย้อยบนเดินผมผมไม่กินข้าวเองปักบอก เธอได้กินข้าวแล้วต่อเติบ ร้อยกันหมอหมอนี่แต่ใส่เสื้อแดงนี่กูจบจังกว่าป้า นี่มองตากูไง มองตากูได้อ่ะผ้าแดงเลือดนอกนี่อ๋อ ชาตินุ่งกางเกงไก่ยาวปริมเนี่ย หมวกเนี่ยผมอย่ามาแต่ มึงเอาแต่เลยกูไรกลางอ่ะ แล้วเธอนี่ไปแน่แล้วว่าว่า ไอ้ผมนั้นเรื่องเล่า ที่ผมเดินทางมาครั้งนี้ก็จะตามหาพ่อแม่ของหลานโดชา แล้วพ่อแม่แกไปไหนอ่ะ เขาเกิดมาทั้งชาติไม่เคยรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่และพ่อแม่อยู่ไหนนั่น จบโลจันพบมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนู้กันนี้นี่เดี๋ยวเธอพาพ่อแม่อยู่ หลานโดชานี่ไม่พ่อแม่ นั่นเลยครับ ลูกเคยลาวอะไร น่าสงสารนะแก้วนะ ถ้างั้นเราชักชวนไปกับเราลองดูสิเขาจะไปไหม ถ้าปนันไปกับเราไปมากว่าวะ แล้วพวกคุณไปไหนอะครับ พวกเรานี่จะเจอพระอาจารย์เพื่อศึกษาวิชาความอยู่ท่าน โอ้เดี๋ยวเจอพระอาจารย์เพื่อศึกษาวิชาความรู้ท่าน ว่าเรือหลานยินดีไปกับมันไหมอ่ะ ก็ดีสิคะคุณลุงถ้าอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะให้ความปลอดภัยแด่เราไหมบางทีก็อาจจะทำอันตรายเราก็ไม่แน่นะเราจะไปไว้ใจเขานะ แต่ถ้าฉันไปคุณรับรองความปลอดภัยกันนั้นให้เรียบร้อยแต่ว่าหมอตั้งตั้งใจได้ยังไปนี่ไอ้ให้ใครมาตีว่าเตือนต่อหน้าจ้านแต่แม่ จ้านยังหรอก เตือนยังเลยตอนนี้ทำเปลือไอ้ใครใครมาตีเตือนต่อหน้าตา ให้รู้ที่วายแก้วไปไหน เตือนญาติร้อนใจแต่ยังพนันจ้านรับรองเองให้ใครมาตีเตือนต่อหน้าจ้านแต่เอ้ยจ้านยอดไอ้ตีเองโอ้ฮะแล้ว แรงมามาพนันเลยกูไม่ไกลวายใจลาว ก็มึงพูดพนันก็แสดงว่ามึงไม่รับรองความปลอดภัยก็นี่จ้านคนไม่ใช่คนเดียวลาวล้านเท้าลาวนั่น ไอ้ล้านเท้าเตือนก็อย่าร้อนใจแต่ค่อยมาดูโต๊ะ ให้ใครมาจีบต่อหน้าจ้านแต่แม่จะแลกเองโอ้นั่นแล้วเรื่องมัน ดับมาพนันเลยเลย ไอ้แต่เรื่องพันนี้ไอ้จนลอกแล่แต่จิตใจชาตินั้น นี่จนไม่ไปที่เราบ้านชาติว่าพันเพื่อนจนลอกแล่แต่บ้านชาติไปเที่ยวมั่งไงจ้ะ เออชาติใจมากนะครับผักพวกไม่เชื่อต้าไม่ต้องรู้จนไปแต่เดี๋ยวเขาคนทิพคนนั้นอย่ามากนะ ถ้ามากันบางทีชาติไม่รับรองแต่การเอาคนทิพคนนั้นจนอย่านึกว่าชาติหุ่งข้าวกินอ๋อ วังอยากจังเสียกว่าฟ้าแรงพันนี้ เชื่อไม่ลงฮะเหลือด ต้นไผ่ทำแม่ไอ้ใช่ทำไมต้นที่ให้ปื้อเรื่องบันนี้พอเอ้ยจ้ารักอีตายกับผักพวกนี้ทั้งหมดว่าต้นมาอยู่บ้านจ้านพังบันนี้ไปอยู่ทักเดือนบันนี้วันไหนต้นจากบ้านแล้วจ้าน กับเพื่อนไปกับคนอื่นเลยนี่ถ้าเพื่อนไปอยู่เป็นเดือนเดือนพอ จากพับไปวันไหนเลยรู้สึกว่าจ้านว่างไปโอ้นึกว่าคงใจอ๋อ ว่างอยากจังเทียกว่าฟ้าแรงบันนี้ แต่ไม่โดนแรงเรื่อยแก ขึ้นตึงบ่ได้กว้างแต่ลูกตึงทุนเม็ด ไปไหมลุงไปกับผมฮะ พาหนูอโนชาไปด้วยพวกผมจะไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านอาจารย์แต่ยังไม่ได้พบว่าอาจารย์ที่ไหนดี พบอาจารย์แล้วจะได้ศึกษาวิชาความรู้ หนูอโนชาก็เกิดมาไม่มีพ่อแม่หากได้มีความรู้ติดตัวเขาจะได้เลี้ยงตัวเขารอดไม่ดีเหรออย่าลืมว่าวิชาความรู้น่ะเป็นของหายาก น้องบ่าวนี้แรงพอได้กว้างไอ้พี่นู้แรงทุนทั้งพี่ ไปไหมอ่ะหลาน ก็บอกว่าถ้าหลานได้มีวิชาความรู้ก็ดีเหมือนกันเลยหลานไอ้เรื่องวิชาความรู้เหมือนน้องบ่าวนี่ว่าเลยมันหายาก กันนี่ถ้าเราได้มีวิชาความรู้เหมือนว่าเลยไปไหนก็เราไม่ลำบาก แต่เขาจะให้ความปลอดภัยแด่เราเหรอเขาไม่ทำอันตรายอะไรเราเหรอ ไอ้เรื่องนั้นนั้นตามตีน้องบ่าวนี่แรงกันไม่มีเลยแต่พี่นู้แรงเชื่อไหมลุง อ่าไอ้ใครทำได้เตือนแต่กูจ่ายทำเองนั่นแหละมาพนันเลยแหละ อโนชาเชื่อฉันแต่จ้ะ ฉันจะให้ความปลอดภัยแด่โนชาเสมอฉันสงสารกับโนชาที่เกิดมาไม่มีพ่อแม่ฮะไปดิจ้าโนชาเราไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องแล้วเราจะพึ่งพาอาศัยใครก็ต้องพึ่งตัวเองสิอย่างองค์พระมหาสมพุทธเจ้ากล่าวสอนไว้ว่าอัตตายตาโนนาโถตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนนะนะ จำไว้ตาตายตาโนนาโถเครือเราอยากสร้างความเข้มอืมเปลวไปนู่น เพื่อเราจะจะสร้างความเข้มกันไม่รู้เลยอย่าแล่ง ธรรมะธรรมะก็ต้องรู้ต่อพูด กูรู้แล้วไอ้สองเออนี่ถ้ากูโจดมึงตะข้อรับรองมึงติดตาเจ้าอยู่มึงโจดได้เลย มึงว่ากำปลากำปลาแต่ว่าตาละนั่งกับมามุตตามังมึงว่าในภูเมีย กำปลาแล้วก็อย่างภูเมีย อ๋อย่าง มึงว่าในภูเมีย กลานี่ตอบแล้วพี่ กำปลาพี่แล้วก็อย่างภูเมีย ย่างเลยได้เมียมึงว่า ซาละนั่งกับมามุตตามังมามุตตามังหันเมียซาละนั่งภู ซาละนั่งภูมามุตตามังเมียเพื่อ แล้วเม่นปลาวามาซาละนาเคมามุตตามังเออ ขันไม่เมียไหนโตเก้เถอะ อ๋อแนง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 ไอ้อย่าแมวแนงกันนะ กูบาดอยู่ปัญหาเรื่องมึงแหละ แต่กำปลาก็อย่างผู้เมียอ๋อกูเข้าใจนะกู กว้างได้กว้างได้ร้อยดีเหมือนกัน ไอ้มือนี้สรุปแล้วคนนุกกับร้อยนี่มันไม่ใช่มีเลย กูคว้างคว้างแต่แรกนึกว่ามันเป็นไอ้เสือ คว้างคว้างนึกว่ามันเป็นผู้ดีตกลงไม้นี่นุกกับร้อยนี่อ๋อนุกกับร้อยเยอะดิคนเออแกบ้านกันเมื่อไหร่กูรู้แล้วไปที่จะหนูโนชาฉันจะให้การคุ้มครองโนชาไปอย่างดีฉันถือว่าโนชาน้องสาวฉันไม่โนชาอันตรายอะไรเลยนะ คิดดูดิจ้ะโนชาว่าเธอนะพ่อแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้องก็ไม่มี ทีนี้ในเมื่อโนชาไม่มีความรู้ประดับตัวโนชาไม่มี ใครที่จะอาศัยและโนชาไม่พึ่งตัวเองเลยจะพึ่งใครอ่ะ หมอลุงสมอขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดดีมาก ถ้าอย่างนั้นคุณคันชิตฉันยินดีข้าจะไปกับคุณคันชิตยินดีเลยจ๊ะยินดีค่ะ เอายินดีไปดิจ้ะโนชาฉันจะให้ความปลอดภัยโนชาเรียบร้อยก็เชิญเลยค่ะ แต่โนชารักคุณไม่อย่างพี่ชายนะคุณจะทำให้ไอ้ อะไรให้โนชาต้องเดือดร้อนนะไม่มีเลยจ้ะโนชาฉันไม่ทำอะไรโนชาเดือดร้อนเลยฉันจะเอ็นดูและสงสารโนชาที่สุดนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะโนชาทำไมเหรอคะในเมื่อโนชาสมัครเป็นน้องสาวของฉันฉันพูดอะไรโนชาต้องตามอย่าดื้อนะโนชาจะดื้อพี่ชายทำไมเหรอแต่พี่ชายต้องเป็นพี่ชายพี่ชายที่ดีของโนชานะใช่แต่ขอให้โนชาเป็นน้องสาวที่ดีของพี่ชายเถอะพี่ชายจะรักโนชาที่สุด ขอบคุณมากค่ะ แก้วมีหวังนิ่งๆเราจะจีบเขาไม่ได้ เราต้องพยายามพูดจาอย่างนี้โธ่เลยเราจำไว้ <laughs> เป็นน้องเจ้าเราไปก้อนแล้วในไอ้โจมเป็นแควนเพื่อเข้ามานี่ก็เลียบไปตีดมันกินข้าวต้มแบบนั้น อย่างแนงโจมลงตรงกลางก็จะมันลินป้อมนะ เราเลียบไปที่อิฐคำว่าไปอยู่บ้านเราว่าไปเป็นรับจ้างเลี้ยงลูกแล้วอยู่ก้อนไปนานแล้ว ไปแต่ละนะหนาเดือนสองร้อย อันนี้เราคอยเลียบไปที่ติ๋วก็ว่าจัดแล้วก็เราคอยนี่ก็มันคอยเราแล้วจังว่าแหละมันนึกที่ นั่นกับเราเลยเราคอยนี่กับนี่มันได้นู่นกันอยู่เจ๊ เดี๋ยวนั่นนี่นู่นพี่เลย ยิ้มออก ไอ้พี่นี่นุกจริงไอ้กว่าป้า มือทั้งเพ่ไม่รวยพี่เลย เน่งๆเลยช่วงตรงกลางอะมันน่าเกลียดไอ้เรื่องบันนี้จ้ามาเลียบไปข้างๆมันกินข้าวต้มมาก็ ขอบคุณครับไม่รู้ขอบคุณก็ โอ้ยพี่นี่ข้าวต้มไล่เรื่องจริงเว้ย ว่าไล่เรื่องอะกูคว้างๆแรกกูนึกว่าเรื่องเดียวตกลงไล่เรื่อง อ๋อไล่เรื่องแล้วคุณ ถ้างั้นหนูโนชาไปกันเถอะนะจ๊ะ ก็มาเลยสิคะคุณไปกันทางไหนนะคะก็ไปกันทางนั้นแหละจ๊ะ แล้วสำนักที่แน่นอนเราจะไปหาสำนักไหน สำนักที่แน่นอนก็ยังไม่แน่เราดูอาจารย์ก่อนอาจารย์ไหนเป็นอาจารย์ที่ดีก็เราอยู่ที่นั้น ก็เชิญเลยนะคะพี่คันชิตก็ไปเดี๋ยวจะน้องโดชาแก้วมีหวังแล้วล่ะมีหวังแน่ แต่ปักบอกกูเหรอไปตามมีหวังนะ ผมบอกคุณนี่ว่ามีหวังไงนี่แหละจอบโมดกเรื่อง แล้วพระจำก็พอรู้จักกับเคย น้องอันตินยังกันแล้วเราแก้วกับป้อมเราโจยิ่งมาใจรู้ที่ว่าจีบมัน กุ้มเบื่อแบบนั้นเลยนะ แก้วเฉยๆแต่นะมีหวังแน่ รู้สึกว่าเวลายิ้มสวยมาก บอกกูเห็นอย่าปักบอกกู ถูกแล้วนะครับแต่ว่า มีหวังผมตั้งใจ ไม่ไหวได้ คือน้องโนชาเนี่ยครับผมต้อง จังหวะไม่หวังแล้ว เออ แมนอะไรอ่ะไม่รู้ผมจะกูรู้คว้างเอา ไปกันแต่กับพวกเราตั้งเป็น ในในก็เรามาเป็นพวกเดียวกันแล้ว กันนี่ตายแตกแยกกันแล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้ ว่าบทตกไม่รู้ กันนี่เพราะฉะนั้นเรา จะไปไปก็ไปเลยบอกว่าอะไรกัน และการที่น้องพาโนชาไป นึกติดใจนะหนูบ้านหนูโนชา แต่ยังไม่กล้าบอกตรงๆนะหนูนะ ว่าจะกลับรักยาย เออโนชา แต่เธอยังไม่บอกนะตรงๆว่าจะกระทงไม่อยากใหญ่ แต่ความจริงน่าสนใจ ใหญ่นักหนา ทั้งเสียคนไม่พาตนกันเลยมาคอยนำหน้าโนชา ตอนนั้นนะกาปาเน คอยนำหน้าตาโนชา กาปาเน ที่นี่ เป็นบ้านของท่านตาตำหนักทอง ตาตำหนักทองผู้นี้ เขาเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านยุทธศาสตร์และตำราพิชัยสงคราม และเป็นคนที่เคร่งครัดในทางด้านไสยศาสตร์ด้วย ตาตำหนักทองผู้นี้เป็นที่เคารพรักของบรรดา คนรุ่นหลังเป็นอันมาก ตาตำหนักทองมีลูกศิษย์ลูกหามากทีเดียว แต่ขณะนี้บรรดาลูกศิษย์ทุกคน ก็ได้ออกไปประกอบอาชีพกันหมดยังเหลือแต่ท่านตาตำหนักทอง เช้าของวันนี้ท่านตาตำหนักทองออกมานั่งหน้ากระท่อมพอดีเหลือไปเห็นบุคคลสี่คนกำลังเดินมาเออ เด็กร้อยมาแต่ไหนกันละตามสี่คนสงสัยจะมาคว้าตัวเป็นศิษย์ข้าพเจ้าอีก อ่ามากันแต่ไหนละโลกตามสี่คนข้ามาทางนี้โลก็เจอไร่กันมาแต่ไหนกันมามามาทางนี้ที่ สวัสดีครับอ่าสวัสดีข้าพุทโธ สวัสดีนะครับอืมสวัสดีสวัสดี สวัสดีแล้วกันครับอ่าสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับมาสวัสดี สวัสดีครับ ลุงแปรกครับลุงแปรกน้อยโอ้ ว่าลุงแปรกบ้านเรา แล้วตาทำนักตองก็ลองตามว่าเจ้าคือใคร มากันจากไหนนี่ทั้งสามคน เราให้ฟังตามเมืองซ้าย พร้อมนู่น้อยน่ารักประเพพัก นู่นายสวยพอได้ทั้งสองคนที่จะพาตนมา เจอไรมาแต่ไหนกันละลูก แกเดินทางกันมาบ้านตันตาตำนักทอง โชดผู้ชู อ่าสวัสดีนะครับตันตาตำหนักทองนี่บ้านของท่านเหรอใช่ เจ้าเฉยไรอะลูกผมชื่อคันชิตครับ คนข้างล่าง ผมชื่อที่แก้วกับหน่วยมออันนายตองนี่น้องดูจ้าครับแคว้นน้องคันชิต
บ้าก็เป็นแควนเมื่อไรหรอก
อ๋อไม่รู้ ไม่รู้มึงกล้ามากล้ากูโม่แล้ว กล้ารุ่นอยู่ปะนั้นนะอะไรดับมาปะนั้นเลยเสียมึงแรงปะนั้นตายองไหม กูปะนั้นเสียนั่น เสียเขาไปได้ต่อได้ แล้วมากันจากไหนอะโลก ผมได้มาจากประเทศชาติธรรมมงคลครับ น้องโนชาเนี่ยเขามาจาก ไหนก็ไม่ทราบเขาเกิดมาไม่มีพ่อแม่เพิ่งจะมาพบกันกลางทาง แล้วไปไหนกันล่ะโลก เจ้าสืบหาอาจารย์ที่ดีครับเพื่อจะศึกษาวิชาความรู้ทางด้านยุทธศาสตร์ตำราวิจัยสงครามอะไรเหล่านี้ อ๋อตาปนันพอดีเลยโลกเออ เมื่อย่างเทวดานำทางแกทุ่มมาเจอบ้านกูนั้น พอดี พอนี่เลยโลกเป็นผู้ที่อ่าเคยอบรมจึงสั่งสอนวิชาความรู้ทางตำราวิจัยสงคราม และยุทธศาสตร์ให้บรรดาเยาวชน ท่านตาตำหนักทองนี่แหละครับใช่อ๋อถ้าอย่างนั้นผมจะขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเลยครับ ถ้าอย่างนั้นลูกโนชาขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านตาด้วยค่ะ เจ้าพนันผมก็ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านตาตำหนักทองกันครับ อ่าได้ลูก แต่ว่าพวกผมไม่ได้เรียนตำราไปใจสงครามครับ แล้วแล้วมึงต้องการเรียนร้อยเรียนร้อยอย่าลูก ผมนี่ต้องการอีก หัดนั่งตาลุงครับโอ้ตาพนันพอดีเลยกูก็ อ่าวิชาประเภทนั้นเรียกว่ามีเหมือนกันแต่ไม่เคยซ่อนเคยว้าวพอดีแล้วกันนั้นจะจ้อนผมเนี่ยครับ อ่า วานะวารุที่กี่กี่ข้อครับ วารุที่ตักกี่ข้อหรอมันข้อเดียวก็พอตั้งแต่นำบูตักเทนี้อัน โอ้ร้อยนะ ถ้าพนันจะจ้อนผมกันเนี่ยครับผมเที่ยงดีผมมาบ้านตานตาใน สามที่คนจึงได้ มาแต่เรือน พอถ้ากันว่าพันนั้น ไม่รู้ยัดได้ปลื้อกันว่าพันนั้น ก็ต้องวามข้าวทับข้าวทำเนียงหน้าควัง ทำเหมือนผมแหละกับตันตาได้ไหมอะครับไม่ว่าเลยที่รู้ สวัสดีอาจารย์ตันตาสำนักทองท่านเอ๋ยเป็นเจ้าของนั่งริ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 ง ผมได้มาครั้งนี้รู้สึกดีจังพออาจารย์นั่งตะลุงละมุงวังดีริงริงริบริงริงริบ คอยอาจารย์จะประทานวิชาให้ผมจะได้เจริญไว้ในปอสีริงริงริบริงริงริบ ถือว่าอาจารย์ท่านคนดีคงจะมีวิชาสถาบันริงริงริบริงริงริบอ่าใช้ได้ไอ้ตัวนี้ โอ้เราวันเป็นแล้วอาจารย์โย่แล้วเลือดไปดิ <coughs> ผมเลยครับ ไม่ว่าเล่น ผมนายสมอเทพดมากันรามเทกคนในครั้งนี้ได้ไม่มีความหมาย ก็ถ้าว่าตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ผู้พระคุณกรุณา ก็บาดาดาบาดาดากบานานามาระบาเดบาเดเดบาเดบาเด มาอะไรอ่ะ เพราะจำอย่างแค่เคยไม่รู้ควังนะ ต้องเรียกร้องเพลงอินเดียโบตูมต้องหน่วยมีนาปุญญากเม เอาปชายาคุณุตราอาจารยุปการาชา ไปนัวหมดดู ก็พันนั้นแล้วก็ไม่รู้ควัง เราเหมือนกันไหนนั่งมอนก็ไม่ได้พ้น แค่ได้พ้นอยู่นั่งทองคนเดียวเพราะมันนั่งแก้วน้อยอะครับเพราะวันแหละ ชิงว่าดีว่าเพื่อนกู ดีว่าเพื่อนผู้ลูกควังเล็กนะ เอาเลยลูกถ้าปนันทุกไปปักพ่อนย้อนอารมณ์กันกูจะได้ทั้งท่อนวิชาการความรู้ให้ลูกนะขอบพระคุณมากครับท่านตาไอ้ผมมาไทยที่ไหนครับอ่ามึงเข้าไปล่างบานตะลูกมึงจะเห็นกระท่อมน้อยเล็กๆซึ่งเป็นสถานที่พักบรรดาทิศกูตั้งเพครับขอบคุณครับไปน้องโนชาเราไปพักคนละหลังกันเลยนะจ๊ะค่ะเราไปพักคนละหลังกันเลยแต่เราต้องพักใกล้ๆกันนะทำไม มีอะไรวิชาความรู้ที่อาจารย์สอนพอจะได้แลกเปลี่ยนกันบ้างค่ะ มันอย่างว่าเลยอุปกรณ์การใช้ก็เราพอจะได้แลกเปลี่ยนกันไม่เป็นไรแล้วค่ะนั่นแหละเกตว่าน้องโนชาได้ ดาบมึงมึงได้นินซ้อน้องโนชาจริงฮะพอได้แลกเปลี่ยนกัน <laughs> ใช่ได้ฮะ มาน้องมาทางนี้ดิจ้าไปพักทางไหนครับท่านตาทางข้างล่างเลยลูกค่ะลาก่อนนะคะ นายดูก็เป็นร้อยกันละลูกเด็กสองคนนี้เพิ่งมาพบกันเนี่ยครับก็กำลังจะเป็นแควบกันอยู่ <laughs> แวบ ไม่ใช่นี่ครับตาตำนักท่องอย่าไปเชื่อ ล้านโนชาล้านเท้าผมผมไม่เหมาะเลี้ยงมาเองไม่ได้เป็นไรกันครับชวนมาเรียนวิชาเพิ่งมาพบกันกลางทางตามไอ้มานี้เลยทุนคนเม็ดเลยครับไอ้มันนั้นพยายามเลี้ยงแต่เราขาดทุนเสมอเลยครับ อ๋อว่ามันเป็นแต่เพียงเพื่อนกันนั่นแหละครับเป็นเพื่อนกันครับ ครับไม่ได้ท่า